สวัสดีครับ SSC Timepiece Watch Review นะครับ Watch Review ในตอนนี้เนี่ยเราจะมากับนาฬิกาที่ค่อนข้างพิเศษนิดหนึ่งนะครับ Omega De Ville นะครับ ใน Co axial Escapement Limited Edition นะครับซึ่งก็มาจาก ในในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ย Omega มีการร่วมร่วมมือกับทางดรจอร์จแดเนียลนะฮะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับซึ่งก็คือ Co axial Escapement หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย Co axial Escapement ก็กลายเป็น trademark ตัวหนึ่งของ Omega เลยทีเดียว ดังนั้นก็ นาฬิการุ่นแรกเนี่ยก็จะมีความที่เป็นยิ่งใหญ่นิดนึงในการเปิดตัว ศักราชใหม่ของทาง Omega เขานะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่านาฬิกามันเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ก็สำหรับ Omega Coaxial Limited Edition นะครับ ตัวที่ สาม ซึ่งก็คือ Yellow Gold นะฮะ ตัว Yellow Gold เนี่ยหน้าปัดจะเป็นสีเงินนะครับนั้นเราจะมองเห็นตัวหนังสืออยู่บนหน้าปัดได้ค่อนข้างละเอียดและชัดเจนนะครับ นี่จะเป็น นาฬิการุ่นแรกที่ทำเอา Co axial Escapement มาใส่อยู่เบื้องหลังนะครับ ซึ่ง Co axial Escapement อย่างที่เพื่อนๆทราบกันหลังๆก็กลายเป็นเหมือนกับ trademark ของทาง Omega นะฮะ นอกเหนือจาก สีของวัสดุที่ไม่เหมือนแล้ว นอกเหนือนั้นจากนั้นรายละเอียดต่างๆก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ความโค้ง นะฮะของตัวเรือนนะครับ รวมไปถึงฝาหลังนะครับ ก็จะมีการบ่งบอกว่าเป็น หมายเลขเท่าไหร่ใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือน นะครับ สายก็จะเป็นลักษณะ folding นะครับ ใส่สบายเหมือนกับ ทุกๆตัว สายหนังก็นุ่มใส่สบายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูนะครับ สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยในตระกูล De Ville Coaxial Escapement สามตัว สามสีเนี่ย Yellow Gold Pink Gold White Gold เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า Yellow Gold จะมีความสวยลงตัวที่สุดเมื่อใส่ขึ้นข้อนะฮะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ เห็นด้วยกับผมหรือเปล่านะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับนาฬิกาที่ผมนำมาฝาก ในตอนนี้ ก็ชอบไม่ชอบคลิปยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สำหรับ SSC Watch Review เนี่ยก็จริงๆก็ตั้งใจจะนำนาฬิกาที่เป็นทางเลือกต่างๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังแล้วก็เก็บไว้เป็นคลังเผื่อเพื่อนๆสักวันหนึ่งอยากจะหานาฬิการุ่นหรือยี่ห้อเผอิญมาตรงกับที่เรามีอยู่ในคลัง ก็สามารถนำมาเปิดดูได้นะครับ ก็ฝาก SSC Watch Review ด้วยนะครับ แล้วตอนหน้าเราจะรีวิวนาฬิกาอะไรกันก็มาดูกันนะครับสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ